สบายดีพี่น้อง สบายดีหมดสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อน สบายดีเอฟซีที่ฮักแพง พบกับช่องพ่อน้องนำโชคคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้แม่กับลูกชายมาขุดจิหล่อพี่น้องอยู่ไฮ่นา มาตามมาเบิ่งเพิ่นพี่น้องเอ้ย ฝนก็อยากตก พาลูกชายมาไกลอีหลี หญ้าเขียวอมทมอยู่ ไผมา ไผมา คือมาไกลแท้ คนเก่งนี่ โอ้ จะมาหยัง มาบอกละ มาลูก โชคมาหยังวะ ฝนสิฮำหัวเจ้าน่ะ เห็นบ่น่ะ มืดแหลมันน่ะ ถูหญ้าลูก ถูหญ้า ถูหญ้า ว่าพากันมาลักขุดกะปู
สบายดีพี่น้อง
มาใกล้ๆ นี่พี่น้อง ผู้เฮือนเฮา โอ้ เพิ่นลงมากับลูกชายสองคน ในกะปู ป๊าด บักหลายหนึ่ง ใช่ลูก
เอามาทอดกินพี่น้อง คิดอยาก
ถูหญ้าลูก ถูหญ้าดู เออ ถูหญ้าก็บ่เหลียวเบิ่ง ถูหญ้าใหม่ลูก ดีๆ เออ ถูหญ้า ถูหญ้าแล้วบัดนี้ เพิ่นเก่ง มากับไผลูกหล่ะ จะมากับไผ ว่านำแม่นะ เออ บ่ซอบ่
บ่ สิซอเฮ็ดหยัง ม่วนแล้วแม่พามาแนวนี้นะ
เออ เว้าเลยพี่น้อง เว้า
อุ้ย อิหยังคาแข้วข่อยเด้บาดนี้
อิหยังคาแข้วเจ้านะ
ก้นเอากะปูพี่น้อง
กะปูมันยามนี้มันโหมจัง
โห บ่ได้ เฮาก็เอาตัวแข็งมัน
อ๋อ
ตัวใดมันอ่อนเฮาก็บ่เอา สาวการ์ตูนสิเฮ็ดเมนูทอดเนาะพี่น้องเนาะ
อาหารตามธรรมชาติ พวกลูกชายก็ดื้ออีหลี เลี้ยวมาเห็นยางบอมๆ ลงมา เฮ้ย ขุดจิหล่อบ่อยู่พี้
จิหล่อบ่มีคุย จิหล่อเขาก็ได้ 12 โต
ยังเทิงเลย ตื้นปานนั้นติ
โตน้อยๆ ก็เอาเด้
อ๋อ
แข็งน่ะ ลูกชายก็ญาติเสียมอยู่
เดี๋ยวก็ไปอยู่ในไอ้จื้นซะเลย
โอ้ย เห็นแม่มาก็แล่นลัด ไปจื้นอุ้มเข้ามาเฮ้ย
เทิงอีกเลย
ตัวน้อยๆ พี่น้อง
มันกำลังขวัดเนาะ ก็เลยเทิงไว เออ ยังลูกยัง
เสียงเมื่อทอด แกะ แล้วก็ทอด แล้วก็ราดไอ้นั่น อิหยังก็รสดี
หำมาใส่บ่ลูก เออ เจอ เว้าเลยพี่น้องเอ้ย เว้า กำลังสิเฮียนเว้าอยู่ แต่เว้าบ่ทันชัด มันยังบ่รู้จักภาษาเนาะพี่น้องเนาะ
ตัวใหญ่กับตัวน้อย ตัวน้อยเขาก็นำเลยเนาะพี่น้องเนาะ
นี่ตัวน้อยๆ เนาะ
พอดีแล้วเขาแกะออกแล้วก็ทอดได้เห็นยำครวบโลด
หวาน หวาน
ทอดหลานชายพี่น้องเอ้ย ก็เลยมาหา
หลานชายใส่
บ่าวลุย
อ๋อ
บ่าวลุยแล้วมักเฮ็ดเด้เมนูนี่นะ เรามักทอด บ่าวลุยนั่น
ไปบ่มักกิน
ข่อยมักก่อนนะ บ่าวลุยทอดให้กินก็เลยติดใจเลย บัดนี้บ่าวลุยมาอยู่ก็หาเองพี่น้อง
บ่าวลุยแล้วไปกรุงเทพแล้วพี่น้อง เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพแล้ว
ประเทศไทยนี่
เอ้า ก็กรุงเทพคือเก่าเลยเนาะ
บ่ได้ฮอดกรุงเทพ ไปประเทศไทยแต่บ่ได้ฮอดกรุงเทพ
อ๋อ อยู่แถวใดบัดนี้
อยู่แถวชายแดนนี่แหละพี่น้อง
ชายแดน ระวังหนีบเด้อ หนีบมาห้ามเด้อลูกเด้อ
เบิดคู่โตแล้ว
หนีบเด้อ
เงินแต่มันปักแล้วนี่ ตัวใหญ่
ตัวใหญ่เลยตัวนี้
ตัวผู้นะบ่แซ่บคือตัวแม่ดอกพี่น้องเอ้ย
มันโห
คือกันกับคนนี่แหละ คนกับผู้ชายนี่บ่แซ่บคือตัวแม่ดอก
แซ่บคือเก่านะ เบิ่งก่อน ถุงเงิน เฮ็ดหยังถุงเงินน่ะ
ถุงเงินจะกวาดได้แม่สิก้นลูก
ยังเลือกอยู่บ่นี่
ผักขะแยงเขาก็เก็บอีกพี่น้องเอ้ย
ผักขะแยงก็เอาอีก
เอาเบิดทุกอย่าง ที่กวางหาธรรมชาติ หอม ชื่นใจ
แล้วก็ไปหาเห็ดปวกกับลูกชาย ใช่หรอ
อุ้มกันเข้าป่าเลยยุ่งห้ามมันบ่ แม่บ่มีหูตัวนี้
ปีนี้ฝนดีพี่น้อง สังเกตแล้วพี่น้อง หญ้าก็เขียว ผักขะแยงก็โป่งหลายเนี่ย
แข็งจะดีเด้ คันบ่แข็งเขาก็บ่เอาแล้ว คันมันบ่แข็งก็กินบ่เป็น
โอ้ ลูกชายไป ลายถุงเงินพุ้นลูก ไปไปไป อย่าแล่น อย่าแล่นลูก อย่าแล่น อย่าแล่น ความดื้อนะ โอ้ เกิบก็บ่ใส่อีก
บ่ได้ใส่ให้ คือจืนให้อยู่ เกิบก็บ่เอาลงมาให้โชค
มาเด้อ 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 เออ มาลูก ไปไปไป
เบิ่งเบิ่งอีแม่ก่อนกะปูใหญ่นี่ ป๊าดโธ่
โธ่ คนกะปูใหญ่นะ
คือเทิงไปเธอสามบาทนะ
เทิงแล้ว
เทิงแล้วนี่เด้นี่
อ๋อ แม่ขุด แม่ขุดอยู่นะ เห็นอยู่บ่
โอ้ เอามายังอีกบาดนี่
เอาเบิ่งน้ำพ่อนี่มา เบิ่งน้ำพ่อไว้ไว้
เดี๋ยวนี้มันสิได้กินจักโต เบิ่งแม่ก่อนคุยใหญ่นี่ลูก ป้าข้อเสือกันติ
นี่คุยมันสิเป็นประมาณนี้พี่น้อง ขุดถิ่มแล้วนะ แล้วมันสิควัดคะน้า มันกัดเข่าหมดยามนั้น
คือบ่มีหูซะเลย มันแสดงว่ามันกวดถิ่ม
เข่าเบ้าสิเนาะ
ตัวน้อย อันหูน้อยๆกะ ยังก่อนเดี๋ยวเว้ย ยังเขาก็อยากได้คน ยังเขาก็อยากได้คนนี้ ยังใส่ถุงเสือโลด
เพิ่นเก่งอะไรพี่น้องเอ้ย คนปีเนสะเลย ย่องหลาย เก็บใส่ เก็บใส่
มันสิกัดมือลูกก่อน
เก็บใส่ เก็บใส่ เหี้ยสะเลย
ใส่ที่ลอยแม่เด้อ
โธ่
อย่าดื้อแล้วที่ลูก
ถือกันคู่ก็เป็นในลูกชายข่อยนะพี่น้องเอ้ย ความดื้อนะ เพิ่นฉลาด ผู้เล่นคนเดียวก็เป็น ไล่มาไป ถุงเงินลูกหลาผู้ มาเด้อ ไปไล่มาเด้อ ถุงเงินเด้อ หมวกก็บ่ใส่
ใส่มันเป็นหยัง ฝนบ่ได้ตก แดดบ่ได้ออก
โอ้ ขี้แม่ ลังแม่อยู่ ดื้ออีหลีเจ้านี่เนาะ
แข็งนะสิ
แข็งบ่ ใช่ อ๋อ ตัวใหญ่อีหลีเนาะ ตัวใหญ่นี่พี่น้อง
ตัวแม่หั่น
ตัวแม่
เบิ่งลูกเบิ่งแม่สิก้นหูนี่นี่ บ่ทันได้ล้าง บ่ล้างพุ้นละ บ่ได้ล้างน้ำห้วย
ຢ່າຂຶ້ນລູກ ຢ່າຂຶ້ນ ຢ່າຂຶ້ນແມ່ນະ ແມ່ກົ້ນນະ ໄວໆໆ.
ມາທອດກິນ ບໍ່ຫາກິນໃຫ້ແມ່ຢູ່.
ເອົາເຕັມຄຸນີ້ ຈັ່ງເມືອ.
ຢ່ານະ ຜັກຂະແຍງກໍຫຼາຍດີບໍ່ ນີ້ຕົວນີ້ມັນຄືອັດວະ.
ນີ້ລຳຕົວໃຫຍ່
ຕົວເນາະ.
ເບິ່ງແມ່ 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 ເບິ່ງແມ່.
ຄິດຢາກກິນທອດ ໂອ້ຍ
ຍ່ຽວ
ຍ່ຽວໂຈກໆ
ບໍ່
ເອີ ສົ່ງແຮງຖືມາຕົວດຽວຊ້ຳ ສົ່ງກໍແອວມັດໄວ້ເດີຫະ ແອວມັນຍືດ ເອົາຕອກ ເອົາປໍຂີ້ໄກ່ມາມັດໄວ້ໃຫ້ ນຸ່ງລົງແລ້ວແລ່ນລົງກົ້ນພຸ້ນ.
ແລ່ນໄປເບິ່ງຫຍັງວະນີ້ ຕົວນ້ອຍໜຶ່ງນຳເນາະ.
ພໍດີຕົວນີ້ນະເຮີ້ຍ.
ບໍ່
ແຄ່ກະເດຢູ່ ເອົາແລ້ວ ຜັກຂະແຍງ ຜັກຂະແຍງ.
ໄອເດຍພີ່ນ້ອງ ປະມານ 20 ໂຕພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເກືອບ 20 ພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ.
ກູວ່າໄປຈັກແລ້ວ ມັນຈະເຄິ່ງຄູ່ກວ່າ ເກັບຜັກຂະແຍງໃຫ້ແມ່ນີ້ແພງ.
ບໍ່ກົວດອກ ບໍ່ຮອດ 20 ຄຸ ຄຸ້ມກໍບໍ່ກົວເນາະ.
ນັບເບິ່ງດູ
ນັບມັນກໍສີ່ ພີ່ນ້ອງ ສີ່ ເກົ້າ 10 11 12 13 14 15 16 ໂອ້ 20 ຢູ່ ເກືອບ 30 ຢູ່.
20 ກໍຕົວນີ້ນ້ອຍ
ຈຳຕົວນ້ອຍ.
ເອົາກະຢ່ານະ ທອດກິນຊ່ອງແມ່ລູກນີ້ ໃຜບໍ່ກິນນຳກະຢ່ານະສຸກເນາະ.
ອາຫານເຮົາ
ເຮົາບໍ່ມີປູທະເລເດ້.
ອາຫານເຮົາຕິ. ໄອ້ໜູກັນຈອຍເຮັດຫຍັງວະແທ້ນະ?
ຈັກແລ້ວ
ຫາເຫັດປວກບໍ່? ບໍ່ມີປູທະເລ ເຮົາກໍກິນປູນາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ນີ້ແຫຼະແຊບ
ນີ້ແຫຼະປູນາ ອີປູນາ.
ບາງຄົນຮ້ອງໄຫ້ພຸ້ນເດີ ກິນນຳຂ້ອຍນີ້ບໍ່ໄດ້ກິນພີ່ນ້ອງເນາະ.
ບາງຄົນກໍບໍ່ຮ້ອງບໍ່ໄຫ້ເດ້ ບໍ່ຢາກ.
ໂອ້ຍ ບາງຄົນເພິ່ນບໍ່ໄດ້ກິນເນາະ.
ແມ່ນ.
ໝົດແລ້ວ
ຖືປະ
ໄປໃຫ້ຍາຍ ຖືມາເດີ
ຖືມາ. ໂອ້ ລູກຊາຍ ອີຫຍັງຄືມາເກັ່ງເດ້ພີ່ນ້ອງ ຜູ້ຖືໄດ້ເສີຍຜູ້ລະ. ອີຫຍັງ ກ້າມແຂນມັນເກັ່ງເນາະ.
ເອີ ກ້າມແຂນມັນແຂງແຮງ.
ຄົນນີ້ກ້າມແຂນແຂງແຮງເດີ ກ້າມແຂນແຂງແຮງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ເດ້ ແມ່ຊິກ້ອມຢູ່ນີ້ ນີ້ ນີ້ ແມ່ກ້ອມຖ້ານີ້ ມາລູກມາ ມາ. ເອີ ຕັ້ງໄວ້ລູກ ຕັ້ງໄວ້.
ຍ່ອງຫຼາຍພັດໄຫ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕອນວ່າກ້າມແຂນແຂງແຮງພັດໄຫ້ ລູກຊາຍຂ້ອຍນີ້.
ໃສ່ ຫຳເຫັນຢູ່ໃສລູກ ຊີ້ດູ ຊີ້ດູ ໃສ່ລູກ ໃສ່ ໃສ່ ນີ້ໃສ່ ຈົກເອົາໃຫ້ແມ່ແດ່ນະ. ນີ້ ນີ້ ຫັ້ນ ວາຍ
ນັ້ນ ຈົກເອົາ
ຈົກເອົາ
ເຈົ້າ ນັ້ນນະ ນະ ນະ ນະ.
ນີ້
ຈົກ ອະລີຢາກຈົກ ສອງ
ຈົກນະ ຈົກນີ້ແມ່ດູ ຈົກດູ ຈົກດູ ຍັງກົບຢູ່ຫະ.
ຢ່າເຮັດ ຢ່າເຮັດ ຢ່າເຮັດເດີ ຢ່າເຮັດເດີ.
ຈົກລົງ ຈົກລົງ ຈົກເອົາກົບນະ. ບອກຫຍັງໄດ້ເບິດພີ່ນ້ອງເອີຍ ດື້ນະ ໃຫ້ຄົນນະ. ໄປຍ່າງ ຍ່າງ
ຍ່າງນຳແມ່ໄປ
ໄປ ແມ່ຖືເອງກໍໄດ້
ແມ່ຖືເອງເດີ.
ມາເດີ ມາເດີ ຢາກໃຫ້ອຸ້ມ ຮູ້ແລ້ວ ຢາກໃຫ້ອຸ້ມແລ້ວ ກິນແນວໃໝ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ເມື່ອຍແລ້ວ
ເມື່ອຍ ເມື່ອຍຍ່າງແລ້ວຢາກໃຫ້ອຸ້ມ.
โอ้ย กะปูที่หนีบหำ กะปูหนีบหำได้น่
ะ ทอดเหลืองให้ โอ้ย อยาก คนแล้วแล้วก็ขึ้นเมือแล้วข่อย มาหาทอดกินผู้เดียวข่อย สุดละ
บ่ได้อยู่ซื่อๆ พุ้น ตัวใหญ่แท้ตัวนี้ นี่
ปูหนีบ
หนีบมือแล้ว ปูหนีบมือแม่แล้ว
ใช่ล่ะ
นี่ แม่มันสิ
จักไปเก็บเอาอีหยังของเพิ่นน่ะเฮ้ย
ใบงวงช้าง
อู้ ผักขะแยงนี่ติ เอ้ย ถืกลูกกู
ปาด ผักขะแยง มันคือหลายแท้นี่นะเนาะ
เก็บผักขะแยง
อ๋อ ผักขะแยงพี่น้อง
เก็บผักขะแยงก่อนพี่น้องเอ้ย เห็นผักขะแยง
หลายเลยเนาะ
โพดโพด อยากกินหยังก็อยากได้
เก็บ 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 เก็บผักขะแยงต่อบาดนี้พี่น้องเอ้ย
เห็นหยังก็อยากได้ เห็นหยังก็อยากได้
นี่พี่น้อง ผักขะแยงเฮา
นี่สังเกตเห็นบ่พี่น้อง มีแต่ฮอยงัวควายเหยียบ ดม
ผักขะแยง ผักขะแยง หอมอยู่
หอม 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 สิมาใส่แกงหน่อไม้ประเภทนี้พี่น้องเอ้ย เมนูแกงหน่อไม้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย
จืดแต่ได้กินแกงหน่อไม้นะพี่น้อง เหลืองเท่านั้นเด็ก
บ่มีสิทธิ์เลือก
นี่
บ่มีสิทธิ์เลือกค่ะ บ่มีสิทธิ์เลือกนะพี่น้องเนาะ
ผักขะแยง ทุยา ทุยา เก็บผักขะแยงนำแม่ดู เก็บผักขะแยงนำแม่ดูลูกหล่ะ อาหารตามธรรมชาติพี่น้องหาง่าย ช่วงนี้นะหาง่ายพี่น้อง
อาหารบ้านนาฮะ ผู้ใดบ่ได้สัมผัสก็อยากมาสัมผัส คือสาวการ์ตูน แต่สาวการ์ตูนบ่เคยสัมผัสแล้ว สาวการ์ตูนก็อยากไปอยู่อเมริกาคือกันได้พี่น้องเอ้ย
โอ้ อยากอยู่อเมริกาพุ้น อยากไปไกลแท้
ประเทศไทยยังมีปัญญาไป
ก็จะไปประเทศนอกดิ ค่ารถจอดเท่าใด ค่าเครื่องบิน
โอ้ย ให้ข้อยขี่ยนต์ข้อยก็บ่กล้าขี่ดอกพี่น้องเอ้ย ข้อยย้าน ข้อยย้านยนต์ เกิดมาข้อยยังบ่เคยเห็นยนต์อยู่
มาเด้อลูกหลานเด้อ มาเด้อ มาเด้อ ผู้เล่นเสียมแล้วบาดนี้ เอา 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 ฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง มีปูนำพี่น้อง แต่จิหล่อก็มี เกือบ 100 โตพี่น้อง จิหล่อเพิ่น ลูกชายก็นอนหลับพอดี แล้วก็จะเก็บภาพไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องพ่อน้องนำโชคพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง สบายดี